นี่นะครับ วันอาทิตย์ สบายสบายครับ อยู่ที่บ้านดักนกอยู่ครับ และนั้นเอาไว้ดักนะครับ ดักนกครับ มันกลัวมันกลัว ไม่ร้องเลย
เมื่อกี้ก็ไม่บอกว่านั่นจะให้ขึ้นมาถ่ายสวยเลยแหละถ้าตอนลงอ่ะ เนี่ย กระแทกไม่ออกเราก็เปิดเอาตัวนี้ใส่เข้าไป
อ๋อให้มันแบบไอ้นี่กันเหรอ
ให้มันอยู่กรงเดียวกันแล้วผ้าคลุมไว้ ไปไป ไป นั่น
เอ้ยทำไมมันฉลาดจังวะ
นกเลี้ยงมาแล้ว
ฮะ
พี่ก้าไม่ได้เอาผ้าขึ้นมาแน่เลย ผ้าคลุมไว้ อันนี้เราก็เอาตัวดักใหม่ใส่ตัวนี้ดักตัวที่จะได้กลับไป
อ๋ออันนี้เก็บอันนี้เก็บไว้แล้วใช่ไหม
อืม อันนี้คุมไว้ก่อนดีกว่า ผ้าเช็ดตีนใช่ไหม
ฮะผ้าอะไรไม่รู้ผ้าของแม่
ได้แล้ว ก่อนที่จะใส่เช็คก่อน
ว่า
มีห่างมีหลุดไหม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เหรอ
ถ้าชอบเสียงอะอย่าเลี้ยงนะไอ้ถ้าไอ้รักกับพี่ให้ให้ฟรีด้วย
รักยังไงแบบ
รักชอบ
เลี้ยงมันแบบชอบมัน
อืม
ขอศึกษามันก่อนเดียว
ใช่ พี่นำให้พี่นำไม่ห่วงนกนกอ่ะแต่ต้องดูว่าเรารัก
ทำไมพี่พี่นำได้มีมีเยอะจัง
ก็ดักไง ไม่เคยซื้ออ่ะ
แต่เราต้องแบบไอ้นี่กับมันเนี่ย
อืม
มีเวลาให้มันนะ
ถูกต้องพี่ตื่นตีห้าครึ่งล้างกรง
ใช่เหรอ
อืม
ไอ้สามสิบกงอะนะ
นั่นแหละ